โอเคครับมาวันนี้มารีวิวไฟฉายนะครับ ไฟฉายตามนี้เลยนะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วพอดีหาข้อมูลไปแล้วคร่าวๆแต่ ลืมหาเรื่องภาษานะขออภัยผมเป็นคนไม่เก่งอังกฤษนะครับแต่ก็พออ่านได้เป็นบางคำ นะครับผมมาทำแบบคำไหนที่เราเห็นบ่อยๆนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ นะ อ่ะนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟฉายยี่ห้อนี้นะครับพร้อมอ่ะอันนี้ในกล่องกล่องผมว่ามันกล่องเปล่านะครับก็มีแค่นี้ เพราะว่าผมเอาอุปกรณ์มาอยู่ข้างนอกหมดแล้วนะครับจะได้ว่องไวนะครับผมอันนี้คือไฟฉายพร้อมขาจับรางยี่สิบมิลนะครับมาพร้อมกับถ่านนะครับผมเพราะอ่าอันนี้เป็น เดี๋ยวเปิดเปิดตูดก่อน ขาจับรางยี่สิบมิลนะมามีหางหนูให้ด้วยนะมือหนึ่งมันอยู่เท่าไหร่ประมาณ ห้าร้อยมั้งห้าร้อยห้าสิบมาประมาณนั้นหกร้อยแต่ถ่านเป็นถ่านธรรมดานะครับมันไม่กี่แอมป์แต่นี้เป็นถ่าน สองพันห้าร้อย แอมป์นะครับ สามสิบห้า เอ Max นะครับผมซึ่งท่านหาที่ชาร์จเอาเองนะไม่มีที่ชาร์จแต่มีถ่านชาร์จแบบนี้ให้นะครับซึ่งของเดิมมันแค่พันนะครับนี่ก้อนหนึ่งก็ร้อยสี่สิบร้อยเกือบเกือบสองร้อยวัตต์แล้วแหละนะครับนี่ท่านได้ไปก็ในราคาสี่ร้อยค่าส่งห้าสิบบาทนะครับอันนี้เป็นตูดแบบมีหางหนูนะครับก็คือใช้กดตรงนี้แต่ถ้าเรามีตูดสองอันนะครับถ้าแบบไม่มีหางหนูเลยก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะ ปิดไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บแล้วก็กด สว่างนะ ไม่มีแบบกระพริบอ่ะกระพริบมีนะครับ เดี๋ยวนะอ่ะเร็วไปนี่ธรรมดานะครับ โอเคนะครับคือกดหนึ่งที เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับสัญญาณเขาเรียกว่าอะไรสัญญาณ เอส โอ เอส นะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ เป็นรหัสมอส กดเปิดปิดธรรมดานะครับ เป็นไฟกระพริบนะ ท่านลองฟังเสียงกดผมดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่สายไฟฉายจ๋าขนาดนั้นเพราะปกติผมใช้แค่ red dot ไฟฉายไม่เคยใช้ <laughs> นะครับ ถ้าใครเคยใช้ก็นั่นแหละนะครับ อ่าอันนี้เป็นหางหนูนะครับเราก็ใส่แทงเข้าไปเลยนะครับแล้วก็บิดกลับเข้าไป ปึ๊บเราก็ กดแบบนี้นะครับกดเปิดได้เลยนะ อ๋อโอเคผมเก็ตละ อันนี้จะเป็นแบบกดเปิดธรรมดานะครับอย่าไปส่องตานะตาพร่าเลยนะครับยังกับโดนแฟลช นะครับผมใครเคยเล่นเกมพวก เอส เอฟ หรือ พี บี เนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเก่าเลยนะ เออนั่นแหละแม่งตาพร่าได้เลยนะนะครับ ตาวิ้งตาวิ้งนะฮะอันนี้กดเปิดนะครับหรือถ้าจะกดกดเปิดไว้ก่อนนะแล้วกดทีนึงเบาๆนะครับ นี่จะเปลี่ยนเป็นกระพริบนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสัญญาณ เอส โอ เอส นะครับผม แล้วกดอีกทีนึงจะเปลี่ยนธรรมดานะครับกดทีนึงปิดแล้วกดอีกทีนึง อ่าเห็นไหมมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับถ้าท่านใดแค่เปิดปิดก็คือกด ปิดเนี่ยแค่เนี้ย อ่าเนี่ย นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรานะครับแลนด์ bkairsoft นะครับผมนะครับหรือกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจให้นะครับผมแต่เดี๋ยวอันเนี้ย ผมจะแยกออกแบตไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว แบตหมดนะครับผมก็เดี๋ยวจะแยกไว้แบบนี้เนาะนะครับแบตก็ใส่ไว้ในกล่องให้แบบนี้แต่เดี๋ยวตอนแพ็คผมจะยัดให้แน่นกว่านี้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับปึ๊บปึ๊บขอบคุณครับ